ไปถ่าย
โอ้ตัวเบ้อเลย
ไปถ่าย ฝั่งนู้น เร็วๆดูหน้ากล้องเดี๋ยวจับหน้าจออีกแล้ว โอ้กำมัง
กระมังใช่ไหม
ตะกอกแต่เช้าเลย ต่อ ปิด เดินด้านข้างอยู่ด้านข้างนู้น กำมัง น้อย สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็มาอยู่กันที่เขื่อนสิริกิติ์ครับ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จก็ประมาณ แปดโมงกว่าเก้าโมง เขื่อนนี้ต้องใช้แพครับ แพนี้สะดวกสบายครับ ห้องน้ำ อุปกรณ์ทำครัว ปลูกผักไว้ให้ด้วยครับ ด้านหลังแพ บรรยากาศสวยครับที่นี่ รอลุ้นกันนะครับ อยู่ที่นี่สองวันกันหนึ่งคืน สวัสดียามเช้าที่เขื่อนสิริกิติ์ครับ เราก็ตามล่าหาตัวใหญ่ แต่ยังไม่เจอตัวนะ มานอนแพหนึ่งคืน
แล้ว
เรือวิ่งทั้งวันนะ อย่างกับเจ้าพระยา รับส่งตามแพ แพเยอะมากที่นี่
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม เบาเลยใช่ไหม ระวังระวัง
Bass in your face.
นี่เหรอ ไป
What the hell is going on down there?
ตะเพียนดองเนี่ย อยู่ไหม มันสู้ด้วย ใหญ่ไหม ผมปลายเบ็ดหลุดที่ ก็มีแต่กลับนะครับ ดูผลงาน ผลงานที่เขื่อนสิริกิติ์ครับ ยอมรับครับที่นี่สวย บรรยากาศดีครับ
Give it to me like.
I love you.
Hmm, let's see.
What the hell is going on down there?
Uh.